อุ้ยมะเขือเทศ มะเขือเทศมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเนี่ย อยากรู้เลยค่ะ ว่าประโยชน์ของจริงเขามีอะไรบ้างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศมีประโยชน์มากมาย เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ มะเขือเทศ กินอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เชื่อไหมคะว่ามะเขือเทศมีประโยชน์มากกว่าแค่ผิวสวย แล้วทำไมล่ะคะ มีอะไรในมะเขือเทศที่มีประโยชน์ขนาดนี้ เคยได้ยินชื่อสารไลโคปีนไหมคะ ไลโคปีนเป็นสารสำคัญที่พบได้ในผลมะเขือเทศ จัดเป็นสารประกอบในกลุ่มแคโรทีนอยด์ชนิดหนึ่งในหกร้อยชนิด พบไลโคปีนได้ในมะเขือเทศ แตงโม ฝรั่งสีชมพูและมะละกอเป็นต้น และจะพบได้เยอะเลยนะคะ ในปริมาณตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้า ถึง เก้าจุดสาม กรัม ในร้อยกรัมของมะเขือเทศสดเลยค่ะ ไลโคปีนเป็นสารประกอบที่ได้รับความสนใจ เนื่องจากมีการรายงานว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก โดยเฉพาะการลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งที่อวัยวะต่างๆ ที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือมะเร็งต่อมลูกหมาก รองลงมาคือมะเร็งปอด กระเพาะอาหาร นอกจากนี้ก็ยังแสดงให้เห็นประโยชน์ของการได้รับไลโคปีนว่า เป็นการลดความเสี่ยงของมะเร็งตับอ่อนด้วย นอกจากมะเร็งตับอ่อนก็มีมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งทวารหนัก มะเร็งเต้านมด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่ามะเขือเทศมีประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง มะเขือเทศมีเบต้าแคโรทีนและฟอสฟอรัสในปริมาณที่มากเลยค่ะ สอง มะเขือเทศช่วยในการรักษาสิว ด้วยการนำน้ำมะเขือเทศมาพอกบริเวณผิวหน้า หรือฝานบางๆแล้วก็นำมาแปะที่หน้าก็ได้นะคะ จะเห็นหลายคนทำเลยค่ะ ซึ่งเป็นการบำรุงผิวหน้าที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย สาม ช่วยให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับโรคหอบหืดได้มากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ ห้า ช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิดเลือดออกตามไรฟัน หก ช่วยป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด เจ็ด มะเขือเทศมีฤทธิ์ในการช่วยขับปัสสาวะ แปด ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง เก้า ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ สิบ ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดเส้นเลือดตีบ การเกิดโรคหัวใจวายสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลิกนะคะ หรือลดอย่างน้อยก็คือให้ลดลงบ้างสำหรับการสูบบุหรี่ เพราะมันเกิดภาวะที่อันตรายต่อหัวใจมากๆนะคะ สิบเอ็ด ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจขาดเลือด สิบสอง ช่วยในระบบย่อยในกระเพาะอาหาร และช่วยในการขับถ่ายอุจจาระได้สะดวก สิบสาม ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา สิบสี่ ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ สิบห้า ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็งต่อมลูกหมากในเพศชายได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเรารับประทานมะเขือเทศเป็นประจำ สิบหก ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งรังไข่ในเพศหญิง สิบเจ็ด มีคนนำมะเขือเทศนะคะ ก็เอาน้ำเนี่ยมาหมักผม ก็บอกจะช่วยป้องกันไม่ให้ ผมเนี่ยมันเสีย เวลาที่เราลงว่ายน้ำในสระน้ำที่มันมีคลอรีนมากๆ อื้อหือ ดีมากเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย เพราะหลายคนที่ลงว่ายน้ำในสระที่เขามีคลอรีนแล้วก็พบว่า ปัญหาคือเส้นผมจะถูกทำลายค่ะ สิบแปด น้ำมะเขือเทศ นำมาใช้ขัดเครื่องประดับเงินเขาบอกขัดได้ดีมากเลยนะคะ ทำให้เงางามเหมือนเดิม ด้วยการนำน้ำมะเขือเทศมาถูแล้วก็ล้างน้ำออก ตอนนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่า วิธีการทานมะเขือเทศให้ได้ประโยชน์มากที่สุดต้องทำยังไงคะ ส่วนใหญ่ ในการรับประทานผัก หากต้องการให้ได้แร่ธาตุและวิตามินครบถ้วน ก็มักจะต้องทานแบบดิบๆใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้กันมานานเลย แต่เดี๋ยวก่อน มะเขือเทศไม่เป็นเช่นนั้นเห็นไหมคะ เวลาเราฟังแล้วเรารู้สึก เอ๊ะ ใช่เหรอ การทานมะเขือเทศเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ต้องทำให้มะเขือเทศสุกเสียก่อน อีกครั้งนะคะ การรับประทานมะเขือเทศเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด เราต้องทำให้มะเขือเทศเนี่ยสุกเสียก่อน เนื่องจาก มะเขือเทศที่ผ่านความร้อนแล้ว จะทำให้ไลโคปีนกับเนื้อเยื่อของมะเขือเทศหลุดออกจากกันได้ง่าย ร่างกาย จึงสามารถนำไปใช้ได้ดีกว่าการกินแบบไม่ผ่านความร้อน อีกทั้งไลโคปีนนั้นสามารถละลายได้ดีในน้ำมัน ดังนั้นหากเราใช้น้ำมันในการปรุงมะเขือเทศ จะยิ่งทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมไลโคปีนได้ดียิ่งขึ้น เห็นไหมคะ เขาบอกชัดเจนเลยนะคะว่าเราต้องทำให้มะเขือเทศเนี่ยสุกก่อน เป็นไงคะ ปกตินี่เราจะทานมะเขือเทศสดๆกันเยอะเลย ตอนนี้เราทราบแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้นี้ที่เราพูดว่าต้องทำให้มะเขือเทศสุกเสียก่อน เพราะความร้อนเนี่ยจะทำให้ไลโคปีนกับเนื้อเยื่อของมะเขือเทศหลุดออกจากกันได้ง่าย เอ๊ะ แล้วเราจะทานมะเขือเทศแบบสดไม่ได้เลยเหรอคะ มันจะไม่เกิดประโยชน์หรือเปล่า มาฟังก่อนนะคะเนี่ย อยากจะบอกเลยนะคะว่า ไม่ใช่ว่าการทานมะเขือเทศแบบสดจะไม่ดีเสียเลย เพราะในมะเขือเทศก็มีวิตามินซีสูงเช่นกัน เห็นไหมคะ แล้ววิตามินซีเนี่ยเขามีประโยชน์มากมายเลย โดยเฉพาะในเรื่องของหวัด ดังนั้น หากต้องการวิตามินซีสูง มีใยอาหาร ซึ่งส่งผลให้ผิวพรรณดี และผู้หญิงหลายคนก็ชอบมากนะคะ ก็รับประทานมะเขือเทศแบบสดค่ะ ข้อแตกต่างเห็นชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจะทำให้ผิวพรรณของเราดี ทานอย่างมีกากใยอาหารมากๆ ก็ต้องรับประทานสด แต่อย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าต้องการให้ร่างกายได้รับสารไลโคปีนมากๆ ก็ต้องทานแบบรับประทานที่ผ่านความร้อนมาแล้ว เห็นความชัดเจนไหมคะว่ามันแตกแยกหรือแบ่งแยกกันอย่างไร ตอนนี้มาดูคำตอบเลยค่ะ มีหลายคนถามเข้ามาเลยค่ะ เราจะดื่มน้ำมะเขือเทศอย่างไรให้ถูกต้องและมีประโยชน์ อย่างที่บอกนะคะว่า การดื่มน้ำมะเขือเทศเพื่อให้ได้ประโยชน์มากสุดนั้น เราจำเป็นต้องกำหนดช่วงเวลาดื่มน้ำมะเขือเทศค่ะ เพื่อให้ร่างกายนำสารอาหารจากน้ำมะเขือเทศไปใช้งานได้ดี โดยสามารถแบ่งออกได้เป็นสองช่วงเวลาคือ หนึ่ง ดื่มก่อนทานอาหารในช่วงท้องว่าง ก็บอกเลยนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรานี่ดูดซึมได้ดีขึ้น หรือ สอง ดื่มหลังทานอาหารในทันที เพราะในไขมันนะคะ ในอาหารจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ดีขึ้น ไม่งงใช่ไหมคะ การทานมะเขือเทศเอาง่ายๆเลยพี่ปลาสรุปให้ฟังเลย ถ้าเราต้องการสารไลโคปีนมาก เราก็ต้องทำให้มะเขือเทศสุกก่อน แต่ถ้าเราต้องการวิตามินซีสูงและใยอาหาร ก็ทานสดค่ะ ทานสดอย่างที่เราทานกันกรอบอร่อยเลย ส่วนน้ำมะเขือเทศก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ก็มีการทานสองอย่างคือ ดื่มก่อนทานอาหารในช่วงท้องว่าง หรือดื่มหลังอาหารทันที เห็นไหมครับประโยชน์มันต่างกันอยู่ที่ว่าเราทานแบบไหน เราต้องเข้าใจนี่คือเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำไมเราจะทานอะไรให้เกิดประโยชน์ เราต้องรู้ว่าทานด้วยวิธีไหน ถึงจะเกิดประโยชน์กับร่างกายสูงสุด ตรงนี้นะคะ ทุกคนคงจะเห็นตรงกันเลยว่ามะเขือเทศมีประโยชน์มากมาย แต่เดี๋ยวก่อน เขาบอกเลยนะคะว่าเขามีข้อห้ามหรือมีขอบเขตสำหรับผู้ที่ห้ามดื่มน้ำมะเขือเทศ แล้วใครล่ะคะที่จะอยู่ในกลุ่มนั้นกลุ่มที่ห้ามดื่ม ผู้ที่ห้ามดื่มน้ำมะเขือเทศ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินมะเขือเทศได้ประโยชน์ทั้งหมดนะคะ พอฟังแล้วก็อู้เราจะรีบทานมะเขือเทศเลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะมะเขือเทศเป็นผลไม้ที่มีธาตุโพแทสเซียมสูงมาก อันนี้พี่ปลาย้ำเลยนะคะ มะเขือเทศเป็นผลไม้ที่มีธาตุโพแทสเซียมสูงมาก ดังนั้นผู้ที่ไม่ควรทานมะเขือเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือปรุงสุกก็คือผู้ป่วยที่กำลังป่วยเป็นโรคไตค่ะ หรือผู้ที่มีโพแทสเซียมในเลือดสูง เพราะร่างกายจะมีปัญหาได้ หากขับโพแทสเซียมออกมาได้ไม่หมด บอกเลยนะคะว่าโพแทสเซียมมีผลต่อการทำงานของหัวใจ นอกจากนี้ คนที่มีภาวะกรดไหลย้อน ก็ไม่ควรทานมะเขือเทศมากเกินไป เพราะมะเขือเทศมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆ จะยิ่งทำให้อาการของกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้น ซึ่งทุกคนรู้แล้วว่าอาการของกรดไหลย้อนนี่มันจะมีอาการแสบร้อนกลางหน้าอก แล้วมีกลิ่นเรือเหม็นเปรี้ยวที่เขาเรียกว่า heartburn นะคะ ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานสำหรับคนที่เป็นมาก ฟังวันนี้แล้วนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตหรือกำลังเป็นโรคไต จะทานอาหารไม่ได้หลายอย่างมาก โดยเฉพาะผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง วันนี้อย่าลืมดูแลไตของเราให้ดีๆนะคะ ดื่มน้ำมะเขือเทศแค่ไหนจึงจะพอดี อาหารทุกชนิดนะคะ ถ้าทานมากเกินไปย่อมเกิดอันตรายได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ที่มีประโยชน์มากแค่ไหนก็ตาม น้ำมะเขือเทศก็เช่นกัน ถ้าดื่มมากไป ร่างกายก็จะได้รับวิตามินซีสูงเกินไป จนเกิดโรคนิ่วได้ นอกจากนี้ยังจะมีโพแทสเซียมสูง ดังนั้นนะคะ การดื่มน้ำมะเขือเทศที่แนะนำก็คือ ไม่ควรเกินสองแก้วหรือสองกล่องเล็กๆต่อวันค่ะ อันนี้เป็นปริมาณที่เหมาะสม ที่ร่างกายสามารถขับโพแทสเซียมออกไปได้หมด อย่างที่พี่ปลาเคยย้ำหลายครั้งแล้วนะคะ ต่อให้อะไรมีประโยชน์แค่ไหน เราก็ต้องรับประทานให้เหมาะสมกับร่างกาย เพราะการที่รับประทานอะไรมากเกินไปก็จะเกิดการสะสมและเกิดอันตรายได้ และอย่างหนึ่งที่ขอย้ำมากๆเลยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรง โดยเฉพาะโรคไต ถ้าใครเป็นแล้วนี่จะทราบเลยว่าเราต้องจำกัดอาหารหลายอย่างมาก กลับมาดูแลสุขภาพของเรานะคะ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน มาเป็นครอบครัวกับสุขภาพกับพี่ปลากันนะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน ขอทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีกับพี่ปลา จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย ขอทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ บ๊ายบาย